เอาเลยครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel EGSX1 Channel ของคนที่ชอบ FiveM ครับผมคลิปนี้นะครับเราก็มาอยู่กับการรีวิวเซิร์ฟเวอร์ FiveM กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้แอดมีเซิร์ฟเวอร์หนึ่งครับคุณผู้ชมมาแนะนำเพื่อนๆนะครับบอกได้เลยว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยมีความน่าสนใจและความสนุกไม่แพ้กับประเทศหรือเซิร์ฟเวอร์อื่นๆที่แอดเคยรีวิวมาเลยครับเพื่อนๆและเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับมีการอัปเดตตลอดมีแอดมินเข้าเล่นมีระบบมีตำรวจอะไรโอ้โหบอกได้เลยฮะเดี๋ยวเข้าไปรีวิวในประเทศรู้เลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะคุณผู้ชมครับประเทศนี้เซิร์ฟนี้นะครับชื่อว่า Rerun City RP 70% ครับผมชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ย roleplay 70% นะครับเพื่อนๆไม่ตึงมากเกินไปนะฮะกำลังดีเล่นได้สบายๆครับโอเคเดี๋ยวก่อนจะไปรับชมนะครับแอดก็ขอฝาก Rerun City ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากช่อง YouTube นะครับ EGSX1 ของเราไว้ด้วยนะสำหรับใครที่ชื่นชอบ GTA SAN GTA V หรือว่า FiveM แบบนี้นะครับแอดจะเอามารีวิวให้ชมทุกสัปดาห์แน่นอนนะครับโอเคเมื่อทุกคนพร้อมแล้วก็เราไปรับชมกันเลยนะครับส่วนวิธีการเข้าเซิร์ฟเวอร์นะครับผมให้ทำการกด F8 นะครับแล้วก็เอา IP server ใส่เข้าไปเลยแต่เพื่อนๆจะต้องกรอก whitelist ก่อนนะครับผมซึ่งการกรอก whitelist ในเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยไม่ต้องสอบสัมภาษณ์นะแค่กรอกข้อมูลแล้วก็รอแอดมินอนุมัติแล้วก็เข้าได้เลยนะครับแอดมินอนุมัติไวแน่นอนครับผมในเซิร์ฟเวอร์นี้เนาะพอเพื่อนๆได้รับการอนุมัติแล้วเนี่ยนะครับใน Discord จะปรากฏช่องต่างๆที่คนที่ยังไม่ได้กรอกจะไม่เห็นนะครับจะมี IP server แล้วก็รายละเอียดอื่นๆเกี่ยวกับประเทศนะครับคือถ้าเราได้ whitelist แล้วเนี่ยเราก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งในประเทศอย่างสมบูรณ์นะครับก็จะมี IP โผล่ขึ้นมาแล้วก็ Copy IP ตัวนั้นแล้วก็มาวางใส่ใน F8 แล้วกด Enter ก็จะสามารถเข้าประเทศนี้ได้เลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับมีผู้เล่นอยู่ทั้งหมด9คนตอนแรกเนี่ยมีผู้เล่นเยอะนะครับแต่ว่าแอดมาเล่นช่วงเย็นไงตอนนี้เนี่ยเหมือน Rockstar ในออนไลน์ประเทศหลักเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องเซิร์ฟเวอร์ด้วยแต่แอดก็ยังสามารถเข้ามาใน FiveM ได้นะครับคนเล่นก็เลยอาจจะมีไม่เยอะเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดมาช่วงบ่ายๆอะไรอย่างเงี้ยจะมีคนเล่นเยอะมากครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยรับรองสล็อตได้ถึง128คนเลยทีเดียวครับบอกได้เลยว่าก็จะเพิ่มสล็อตรับรองผู้เล่นได้ในอนาคตแน่นอนครับโอเคเดี๋ยววันนี้เราไปดูเลยดีกว่าครับผมว่าเจ้าเซิร์ฟเวอร์ Rerun City RP 70% นั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวแอปไปรีวิวให้ดูเลยนะครับกดเข้าไปเลย บอกได้เลยนะมันมีความน่าสนใจตอนโหลดเข้าเกมด้วยคุณผู้ชมแอดจะไม่กดข้ามนะเดี๋ยวจะพาไปดู โอเคครับนี่เห็นไหมพอเข้าหน้าต่างโหลดนะครับเราจะสามารถเล่นเกมเจ้านกนี้ได้นะครับไม่แน่ใจว่ามันชื่อ Flapping Bird หรือเปล่านะมันเป็นเกมหัวร้อนนะแบบให้กดกระโดดนกอะไรเงี้ยถือว่าเป็นมินิเกมระหว่างรอโหลดเข้าเซิร์ฟเวอร์ได้เจ๋งมากคุณผู้ชม มันดีกว่าการที่มาดูวิดีโอเฉยๆแล้วแบบรอจนกว่าจะเข้าเข้าเมื่อไหร่วะเมื่อไหร่จะโหลดนะครับอันนี้เนี่ยคือเขามีมินิเกมให้เราเล่นด้วยฮะเหมือนเกมแบบนกผ่านท่อ Flapping Bird อะไรประมาณนั้นเลยฮะวิธีการเล่นก็กด Space Bar อย่างเดียวครับคล้ายๆกับเวลาเราเน็ตหลุดอะแล้วมีเจ้าไดโนเสาร์กระโดดข้ามต้นกระบองเพชรอะไรประมาณนั้นเลยฮะคุณผู้ชมสไตล์เดียวกันเลยฮะเนี่ยเราก็ต้องกดผ่านท่อไปให้ได้ฮะ รอดูดิว่าเราจะได้สกอร์สูงสุดเท่าไหร่นะครับแต่เซิร์ฟนี้ก็ไม่ได้โหลดนานเท่าไหร่ฮะถือว่าไวเลยทีเดียวฮะถ้าจากประสบการณ์ที่แอดเคยรีวิวประเทศมานะอันนี้ก็ถือว่าโหลดเข้าไวอยู่นะครับโอเคเห็นไหมเล่นจบปุ๊บเข้าประเทศเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวดีกว่าท่านผู้ชมว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับไปดูกันเลย โอ้โห UI สวยนะ UI สวยทั้งเลือดทั้งอะไรใช้ได้เลยฮะคุณผู้ชม ดูง่ายสบายตาครับไม่อะไรมากมาย เข้าใจง่ายครับคุณผู้ชมครับ นี่เห็นไหมตอนที่เราเกิดมาใหม่จะเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมมันจะเหมือนกับ GTA Offline เลยเวลาเราสวิตช์ตัวละครนะครับนี่แบบนี้เลยนะดูดิ โป๊ะโป๊ะเป็นไงความเท่ไม่เข้าใครออกใครจริงๆครับ นี่แหละค่อยๆซูมตึกตึกตึกเข้ามานะครับเป็นเหมือนการสวิตช์ตัวละครในออฟไลน์เลยครับคุณผู้ชมโอเคหลังจากที่เราเข้ามาในประเทศนี้แล้วนะครับเราจะมาเกิดตรงนี้เลยคุณผู้ชม ให้เรากด G นะครับแล้วก็ก่อนที่จะเข้าเล่นเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมกรอกชื่อนามสกุลอายุอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็อย่าลืมแต่งตัวเลือกทรงผมเลือกสไตล์การแต่งตัวเพื่อนๆได้เลยนะครับเสื้อผ้าก็ถือว่ายังไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็มีให้ท่านผู้ชมเลือกอยู่นะครับและส่วนทรงผมก็มีทรงผมให้เลือกเยอะแยะมากมายเพื่อนๆก็ลองไปเลือกได้เลยนะครับว่าชอบสไตล์ไหนนะอันนี้แอดจะแต่งกายแบบไม่เหมือนวัยรุ่นนะครับจะเหมือนกับนักธุรกิจมากกว่า เพราะว่าแอดอยากจะลองเปลี่ยนสไตล์ตัวเองบ้างแต่งแบบฮิปฮอปแต่งแบบนักกีฬามาหลายคลิปแล้วนะครับลองมาแต่งเป็นนักธุรกิจดูก็ดูเท่ไปอีกแบบครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับจุดเกิดเราจะอยู่ตรงกาลาดเลยนะเพื่อนๆนะเห็นว่าเขาจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะมี 7-Eleven ด้วยมี KFC ด้วยนะครับโอ้โหเห็น KFC อะไรเวลานี้วะเนี่ยบอกเลยว่าอยากกินเลยครับสุดหล่อหิวเลยหลังจากที่คุณผู้ชมเข้ามาในประเทศเสร็จแล้วนะครับแต่งตัวแต่งอะไรเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดรับของขวัญตรงนี้ฮะโดยการกด G นะครับผมในของขวัญเนี่ยเขาจะมีเงินให้เรานะครับ 15,000 นะเพื่อนๆแล้วก็จะมีรถ30โลให้1คันกาชาทั่วไป5อันนะครับแต่นี้เนี่ยแอดเปิดไปแล้ว2อันอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็จะมีเจ้าปิ่นโตเล็กนะฮะซึ่งแอดไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้ปิ่นโตเล็กนี่มันคืออะไรนะเพื่อนๆส่วนสเก็ตบอร์ดอะไรเนี่ยเราซื้อเองนะฮะในเซิร์ฟเวอร์นี้มีสเก็ตบอร์ดด้วยนะใครที่แบบอยากเล่นสเก็ตบอร์ดเนี่ยแนะนำเลยฮะโอเคเดี๋ยววันนี้แอดจะไปเปิดกาชาก่อนดีกว่าครับเพื่อนๆว่ากาชามีอะไรบ้างนะหลังจากที่เรารับของขวัญเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเปิดกาชาทั่วไปนะ เปิดสัก3ลูกครับเพราะมันมีแค่5ลูกแอดเปิดไป2เหลือ3นะครับก็เปิดให้หมดเลยแล้วกันโอเครอดูฮะ โบ๊ะบะได้ทองแดงโอเคเปิดต่อเลยฮะกล่องที่2เห็นว่าเวลาเราได้อะไรจากกาชาใหม่มันจะขึ้นประกาศไว้เลยนะว่าเราได้อะไรบ้างนะครับ รอบนี้ได้อะไรเนี่ย เงินแดงเย็ดเข้ตอนนี้คือมีเงินแดงติดตัวเกือบพันแล้วอะ ซึ่งแอดก็ได้เงินแดงจากไอ้นี่แหละนะครับต่อไปขอเงินเขียวได้ไหมสัก 2-3 พันอะไรอย่างเงี้ยอยากมีเงินไปกินหนม อยากมีเงินกินหนม ได้อะไรวะ เหมือนรู้ใจเว้ย <laughs> เหมือนรู้ใจว่าอยากได้เงินเขียวมันได้เงินเขียวเลย 1,000 นะครับโอ้โหปากกูศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้แอดมินแอบดูอยู่ปะเนี่ย <laughs> โอเคครับต่อไปฮะเดี๋ยวเราไปเปิดกาชารถ30โลเลยดีกว่าเพื่อนๆรถ30โลในประเทศนี้เนี่ยไม่ใช่รถแดงหรือรถอะไรนะครับมันจะเป็นเหมือนรถทำงานนะเป็นรถตู้รถอะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆกับรถทำงานเลยนะคุณผู้ชม ได้อะไรเนี่ยแลมโป้3รถอะไรวะเนี่ยคุณผู้ชม เดี๋ยวแอดเอารถออกมาดีกว่านะครับ จุดเบิกรถเนี่ยจะอยู่ด้านหน้านะครับผมแต่เดี๋ยวก่อนจะไปแอดรีวิวรอบๆก่อน 7-Eleven เนี่ยจะเป็นสถานที่ที่เราไปซื้อของทำงานนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็เดินเข้ามาตรงจุดที่เป็นรูปเงินตรงนี้นะครับ กด E นะครับแล้วเราก็ซื้อแอดจะแนะนำนะ ซื้อโทรศัพท์ครับสเก็ตบอร์ดซื้อไว้ก็ดีนะเผื่อเราขับรถอยู่แล้วรถน้ำมันหมดอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะเดินไปถึงปั๊มน้ำมันมันไกลนะครับ ซื้อสเก็ตบอร์ดติดตัวไว้ด้วย ก็จะมีโทรศัพท์สเก็ตบอร์ดนะครับแล้วก็ฉมวกที่ขุดหินที่เก็บตะกร้า มีดตัดเห็ด ขวานไม้นะครับ แล้วก็ quantum pickaxe นะครับ กล่องซ่อมรถซื้อมาด้วยก็ดีเพื่อนๆ ข้อดีอย่างหนึ่งเลยคืออุปกรณ์ทำงานไม่แพงครับ อุปกรณ์ทำงานไม่แพงเลย ราคาเนี่ยถือว่ารับได้ครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมก็ซื้อมาให้หมดเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าราคามันก็ไม่สูงมากเนาะ เวลาทำงานเนี่ยเราจะได้รู้ว่าโอเคงานนี้ใช้อุปกรณ์อะไรนะครับ เราจะได้ไม่ต้องขาดเหลืออะไรเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไป KFC ตรงนี้ปรุงอาหารได้นะซึ่งแอดยังไม่เคยปรุงอาหารเลยว่ามันปรุงอาหารกันยังไงนะแอดก็เลยจะไม่ได้ยุ่งตรงนี้นะ ในส่วนโต๊ะปรุงอาหารนะครับ ข้างในก็จะมีที่นั่งได้อะไรได้ครับผม ส่วนตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับแอดมินเขาอัปเดตมาว่าจะมีระบบอาบน้ำด้วยคุณผู้ชม เห็นปะนี่ระบบอาบน้ำฮะอาบแม่งหน้าห้องน้ำนี่แหละนะครับ <laughs> นึกว่าจะแบบปิดประตูอาบไม่ใช่ฮะอาบแม่งตรงนี้เลยครับคุณผู้ชมครับโอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ระบบอาบน้ำนะครับผมรู้สึกว่าอาจจะส่งผลต่อค่าสมองด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะ เพราะว่าอยู่ในระหว่างการอัปเดตครับคุณผู้ชม สามารถติดตามข่าวสารการอัปเดตได้ที่หน้า Discord เลยนะฮะ แอดมินเขาจะแจ้งเป็นระยะแน่นอนครับทุกคน โอเค เมื่อเราอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้ฮะ Dress Nest Shop นะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยคือเป็นร้านขายเสื้อผ้านะครับ แอดยังไม่แน่ใจว่ามันซื้อได้หรือเปล่า เพราะว่าตอนที่แอดมาแอดยังไม่ได้มาซื้อเลยนะ มาเดินผ่านๆดู เหมือนว่าน่าจะเป็น prop เฉยๆนะคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวมาดูข้างหน้าดิ ตรงนี้ซื้อได้ป่ะ ไม่ได้จะได้กลับ โอเคกลับเลยฮะ ซื้อไม่ได้ครับคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราพาไปเบิกรถดีกว่าทุกคน ไปเบิกรถดูกันครับว่าจะได้รถอะไร รถจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ส่วนการสไลด์สไลด์ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ สไลด์เป็นสไลด์ปกติเลยเหมือนหลายๆประเทศใช้กันนะครับ คันนี้ใช่ไหมแลมโพโอเค นี่ฮะ มันจะเป็นเหมือนรถออฟโรดอ่ะ เป็นรถแวนออฟโรดนะเพื่อนๆ เอาไว้ทำงานนะครับ ไม่แน่ใจว่ากี่กิโลเหมือนกัน รู้สึกว่าแอดน่าจะยังไม่สร้างกุญแจต้องออกเกมก่อนนะ แล้วก็เข้าใหม่กุญแจจะถูกสร้างใหม่นะ กด L นะครับผมเพื่อเปิดกระโปรงดูนะฮะ ท้ายรถเนี่ยเป็นรถ 30 โลนะทุกคน โอเค หลังจากเบิกรถเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปฮะ ในบริเวณนี้เนี่ย อันนี้จะเป็นปั๊มน้ำมันนะทุกคน แล้วรู้สึกว่าเวลาเราน้ำมันหมดเนี่ย มันจะมีแอนิเมชันการเติมน้ำมันด้วย คือจะมี NPC แบบวาร์ปขึ้นมาแล้วมาเติมน้ำมันให้เรานะฮะ น่าจะเป็นแบบนั้นนะคุณผู้ชม เพราะตอนที่แอดมาก็เป็นแบบนั้นนะฮะ แล้วเหมือนแถวนี้จะมีจุดขายของด้วยนี่ไง คุณผู้ชมนี่จะเป็น Market World นะครับก็จะเป็นจุดขายของที่คนทั้งประเทศจะเอาของมาลงนะฮะตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะมีอะไรลงเท่าไหร่เพื่อนๆของผิดกฎหมายก็ไม่มีลงนะ แต่จะมีไอเทมขายอยู่ครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปรีวิวสถานที่หลักๆ3อย่างก็คือจะมีสถานีตำรวจโรงพยาบาลแล้วก็อู่ช่างนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาตกแต่งอะไรกันบ้างครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูเลยครับเดี๋ยวแอดจะมารีวิวปุ่มคร่าวๆในเกมในประเทศนี้ก่อนนะครับผม F1 เนี่ยจะเป็นโทรศัพท์นะครับส่วน F2 จะเป็น Inventory หรือกระเป๋าเรานั่นเองนะฮะกด F2 นะทุกคน F3 เนี่ยจะเป็น emote ต่างๆนะครับใช้ในการควบคุมท่าเดินอะไรพวกนี้นะฮะเอาไว้เต้นปั่นกินเกียนได้ครับผม F4 จะไม่มีอะไรครับผม F5 จะเป็นเหมือนการถอดชุดใส่ชุดนะครับทั่วไปเลยนะจะเป็นเหมือนแบบลูกกลิ้งอะฮะให้เราเลือกได้ว่าโอเคเราจะใส่อะไรถอดอะไรนะเราสามารถเลือกได้ใน F5 นะครับ F6 จะไม่มีอะไรนะครับ F7 จะเป็นใบแจ้งหนี้ครับอันนี้เรารู้ๆกันอยู่แล้วฮะผม F7 เป็นใบแจ้งหนี้นะฮะเวลาหมอแบบมารักษาหรืออะไรเงี้ยเราก็กด F7 ได้เลยฮะ F8 ก็จะเป็นตัวที่เราใช้เข้าเกมมาแล้วก็ใช้ออกเกมนะครับส่วน F9 จะเป็นราคาตลาดโลกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยสินค้าอะไรราคาเท่าไหร่นะครับสูงสุดนี่น่าจะเป็นเพชรแล้วฮะ300 กว่านะคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปหน่วยงานนะครับพอดีผ่านธนาคารเลยจะมารีวิวธนาคารก่อนเพราะว่าเขามีระบบใหม่เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เวลาเข้าธนาคารฟังดีๆนะครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
นี่เป็นเสียง Siri หรือว่าเสียง Google วะ <laughs> จะบอกว่ายินดีต้อนรับนะครับอันนี้จะใช้ระบบเป็น K-Plus เลยนะทุกคุณผู้ชมแล้วก็กดเข้าไปตรงปุ่มนี้เพื่อสแกนลายนิ้วมือเข้าบัญชีของเรานะครับรู้สึกว่าในบัญชีเนี่ยจะมีเงินให้เราด้วยมั้ง 10,000 ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าตอนที่แอดเข้ามาเนี่ยก็มีเงินอยู่ในบัญชีแล้วอะ My Account Peter Sawyer เงินที่ใช้ได้ 10,020 บาทนะครับก็คือเงิน 10,020 เงินเขียวนั่นเองถ้าเราไม่ได้ใช้บริการแล้วก็กดยกเลิกการทำธุรกรรมครับ
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
นี่ก็จะมีเสียงอะไรแบบนี้นะครับนี่คือฟังก์ชันเด็ดๆนะครับอีกอย่างหนึ่งของ Rerun City นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูหน่วยงานเลยดีกว่าครับด้านหลังนี่จะเป็นเหมือนจุด AFK นะเพื่อนๆเอาไว้แบบถ่ายรูปชมวิวอะไรประมาณนี้ครับเอาไว้นั่งลงนั่งเล่นอะไรได้ครับด้านหลังนะจะมีเหมือนอะไรโพไซดอนยืนอยู่นะครับผมอาจจะกระตุกนิดนึงนะเพื่อนๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนเซิร์ฟเวอร์ของ Rockstar มันมีปัญหานะครับแอดมาเล่นเลยกระตุกนิดนึงนะ โอเคแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปดูสถานีตำรวจเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมนี่คือหน้าต่างของสถานีตำรวจนะครับนี่ก็จะมีคนยืนอยู่แต่แอดไม่รู้นะว่าเขาทำอะไรอยู่นะครับ นี่ฮะก็จะเป็นสถานีตำรวจครับตรงนี้เนาะโอเคฮะนี่หน้าต่างจะเป็นแบบนี้ฮะเอ้ยมันถือปืนอย่าเพิ่งใจเย็นกูมารีวิวใจเย็นสุดรอนี่คือสถานีตำรวจนะครับผมโรงพยาบาลนะครับผมแล้วก็มีหน่วยงานอยู่ตรงนี้นะครับเห็นว่าเขาจะมีรถหรูอยู่เลยอ่ะนี่คือจะเป็นในส่วนของโรงพยาบาลนะครับข้างในก็จะมีจุดให้เราสามารถไปรักษาได้ครับคือมันจะอยู่ข้างในนะฮะจุดรักษานะครับผมโอเคแอดจะไม่ขอเดินเข้าไปแล้วกันหลายๆคนก็จะรู้อยู่นะครับโรงพยาบาลเนาะ pattern อาจจะซับซ้อนนิดนึงฮะแต่ให้เพื่อนๆลองไปดูได้ครับผมไปเหมือนจะเห็นอะไรบางอย่าง ตรงนี้ลืมรีวิวไปเลยทุกคน จุดนี้นะครับจะเป็นจุดที่สามารถเล่นพวกพนันโป๊กเกอร์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแอดก็ไม่ได้สันทัดไอ้ตรงนี้มากเท่าไหร่นะครับผมโต๊ะสำหรับการเล่นพนันนะเพื่อนๆซึ่งแอดจะไม่ขอรีวิวเยอะละกันฮะเดี๋ยวโดน YouTube เล่นงานนะครับก็รู้ไว้นะฮะตรงนี้มันเป็นโต๊ะเล่นอย่างว่าแหละนะครับก็ถ้าใครสนใจก็มาเล่นได้ฮะโอเคเดี๋ยวเราจะไปอู่ช่างกันดีกว่าครับผมตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะเหมือนจะมีอาการกระตุกในเซิร์ฟเวอร์นะแอดไม่แน่ใจว่ามาจากเซิร์ฟเวอร์โดยตรงหรือว่า Rockstar นะครับเพราะว่าตอนที่แอดมาทำคลิปเนี่ยเซิร์ฟเวอร์หลักของ Rockstar แม่งรวนฮะไม่รู้เป็นไรเหมือนกันครับ ก็เลยอาจจะเกิดอาการแปลกๆบ้างในบางฉากนะครับคุณผู้ชมครับ โอเคเดี๋ยวเราพาไปดูที่อู่ช่างเลยนะครับผมโอเคด้านหน้านี้นะครับจะเป็นในส่วนของอู่ช่างนะทุกคนด้านหน้าก็จะมีแบบรูป GTR ชัดมากครับไม่รู้ว่าสาวก GTR กันหรือเปล่านะครับที่นี่เนาะนี่ฮะอู่ช่างจะหน้าตาเป็นแบบนี้ครับเฮ้ยหรูนะเนี่ยไม่ใช่เล่นหรูหรูคุณผู้ชม นี่ฮะคือลักษณะของอู่ช่างนะฮะแต่ในประเทศนี้เนี่ยก็ต้องการหน่วยงานจำนวนมากเช่นเดียวกันฮะโดยเฉพาะช่างนะรู้สึกว่าตำรวจกับหมอเนี่ยจะเข้าเยอะอยู่ฮะแต่ช่างแม่งไม่ค่อยได้เข้าเลยฮะคุณผู้ชมนี่ก็จะเป็นในส่วนของอู่ช่างนะฮะจะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ นี่มีโต๊ะให้สังสรรค์มีให้ล้างรถนะครับไม่แน่ใจว่าช่างล้างรถให้หรือเราต้องล้างเองนะแต่ดูทรงเหมือนเราต้องล้างเองเลยรู้สึกได้เลยครับคุณผู้ชมแล้วต่อไปนะครับผมเดี๋ยวแอดจะพาดูงานขาวนะในเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผมงานขาวก็จะมีทั่วไปฮะขุดผลึกคริสตัลนะครับขุดเหมืองแล้วก็ล่าเนื้อนะครับฆ่าวัวอะไรประมาณนี้ฮะแล้วก็พวกอาชีพแตงโมผลไม้องุ่นสับปะรดนะครับแล้วก็มีอาชีพกล่องดวงใจด้วยนะแต่แอดยังไม่แน่ใจมันใช้ไงนะครับแล้วก็สามารถเก็บ lobster ได้แล้วก็เก็บเห็ดได้ครับแล้วก็มีกิจกรรมชิงธงด้วยนะอย่าลืมไปชิงธงกันด้วยนะครับมีกิจกรรมชิงธงเนาะส่วนการ process เนี่ยจะเป็นการ process รวมนะครับนี่เห็นปะจุด process จะอยู่นี้ครับเป็นการ process รวมแล้วก็สามารถขายของ process ได้ที่จุด process เลยครับมันสะดวกสบายมากคุณผู้ชมก็คือว่าเวลาเราฟาร์มงานเสร็จแล้วใช่ปะเราก็สามารถไป process ได้ที่จุดนี้พอ process เสร็จได้ของตามที่ต้องการแล้วขายได้เลยณตรงนั้นเลยครับและใกล้ๆนี้ก็จะมีธนาคารด้วยฝากเงินถอนเงินได้สะดวกสบายมากไม่ต้องไปโพที่นึงแล้วก็ไปขายอีกที่นึงคือทุกอย่างจะรวมกันเลยแล้วก็จะมีโซนตรงนี้ฮะอะไรเนี่ยเป็นล่าสัตว์หรืออะไรไม่แน่ใจนะเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นในส่วนของคาโยนะครับผมแล้วก็สามารถซื้อบ้านได้นะครับคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหมมันจะมีบ้านให้สามารถซื้อได้ครับส่วนโซนเขียวก็เป็นโซนปลอดภัยครับส่วนตรงนี้ก็เป็นที่ฝึกซ้อมฮะจุดซ้อมต่อยนั่นเองมันจะพาเราว้าไปด้านในแล้วก็ซ้อมต่อยกันได้เลยฮะโอเคแล้วก็เลเบลนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูเลเบลดีกว่าว่าเจ้าเลเบลในประเทศนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมเลยครับมาถึงเลเบลพร้อมกับอาการกระตุกกุกกิ๊กกุกกิ๊กนิดนึงนะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นเลเบลนะครับหรือจะเรียกว่าลานแดงดีว่าเพราะสีแม่งแดงแป๊ดเลยคุณผู้ชมแต่แอดเรียกเลเบลแล้วกันเรียกหลายประเทศแล้วก็เรียกเลเบลนะฮะเลเบลก็จะคล้ายๆกับเอ้ยไม่ใช่คล้ายอ่ะก็จะเหมือนกับประเทศที่เราเคยรีวิวไปเลยนะฮะเลเบลใต้ดินเนาะฐานทัพลับนะครับคุณผู้ชมไม่รู้ว่าด้านล่างนี้จะมีที่ตีอาวุธเหมือนที่เซิร์ฟเวอร์ปกติทั่วไปมีหรือเปล่าวะ โอเคเอ้ยโต๊ะครับบัตรอะไรบัตรขายยาป่ะอ๋ออันนี้ตีตู้แล้วก็เป็นบัตรขายยาครับโอเคทั่วไปเนาะ ครับอาวุธประเทศนี้โอ้มีมีดประแจนะฮะไม้พูสนับนะครับไม้เบสแล้วก็ไม้กอล์ฟนะครับคุณผู้ชมโอเคนึกว่าจะมีปากหลามด้วยเนี่ยโต๊ะกาชาอ้าวครับกาชาได้ด้วยเหรอใช้เหรียญ50เหรียญครับกระเป๋าหมีกระเป๋าหมี1กระเป๋าหมี2แต่หมี1ไม่มีรูปมีแต่รูปหมี2นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับหลังจากที่จบเรเบลเรียบร้อยครับผมนี่ก็จะเป็นระบบของประเทศ Rerun City Roleplay นะครับผมก็จะเป็นการรีวิวประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากเข้าร่วมประเทศนะครับเดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ตัวใหญ่ๆไว้เลยที่ด้านล่างที่ description นะครับสามารถเข้าไปได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอในคลิปวิดีโอตัวต่อไปครับผมคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับแล้วเราไปเจอคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ